แล้ว ตัวแพง โอ้ยตัวแพงอีกแล้วคนดูสิบบาท ตัวตัวแพงโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบห้าบาทเลยครับคนดู อุ้ยโคตรโหดคนดู โอ้โหแจกมาสิบบาทตัวแพงลงเต็มหน้าไปที โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยให้กันเช่นเคยนะครับมาดู และเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมใหม่ค่าย พี จี นะครับใหม่ล่าสุดใหม่ล่าสัตว์นะครับคนดู ทุนในวันนี้ผมพกมาห้าสิบบาทกันเช่นเคยนะครับผมจะเริ่มไต่ ที่เบ็ดห้าให้ทุกคนดูกันเช่นเคยนะครับไปดูกันเลยครับคนดู แจกยังไงนะคนดู อยากรู้นะครับ ไปกันต่ออุ้ย แจกน้อยจัดเลยนะครับคนดู อุ้ย แล้วไม่มีคูณเหรอ คูณยังไงคนดู อุ้ยไหลต่อเรื่อยๆไปดีคนดู อุ้ย แต่แจกน้อยนะครับคนดู เจมา นี่เหรอคูณนะคนดู อุ้ย บิ๊กบินผู้หญิงเต็มหน้างี้เหรอ หูยหกร้อยสิบสามบาทนะครับคนดู อุ้ยแจกอย่างนี้ว่ะคนดู เอาเรื่องนะครับ ลงเฉยคนดู ไปกันต่อครับคนดูเบ็ดห้าของเรานะครับ ยังไง นวมมา แต่เมื่อกี้ตัวแพงนะคนดูนี่นี่น่าจะเป็นตัวแพงนะครับ แพงสุดๆเลยนะครับคนดู ไปกันต่อครับเจลงจังหวะนี้หรือเปล่าโอ้โหนวมมาเจลง โอ้โหวายลงรัวๆเลยครับคนดูอู้วายลงอีกแล้วคนดูเจมา สวยงามครับสิบต่อเลย อุ้ย สวยคนดูสิบมาแล้ว ตัวแพง อุ้ยตัวแพงอีกแล้วคนดูสิบบาท ตัวตัวแพงโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบห้าบาทเลยครับคนดู อุ้ยโคตรโหดคนดู โอ้โหแจกมาสิบบาทตัวแพงลงเต็มหน้าไปที ไม่รู้มันนับยังไงไม่รู้มันคูณยังไงนะครับคนดู อยากรู้เหมือนกันนะครับเนี่ย อุ้ยแต่มารัวๆเลยครับคนดู เออมา ตัวแพง สวยงามคนดู อุ้ยเต็มหน้าอีกแล้วคนดูโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกบาทคนดู ไม่รู้แจกยังไงนะแต่แจกครับคนดู เฮ้ยเอาเรื่องคนดู แป๊บเดียวสามพันแล้วนะครับคนดู อุ้ยเบ็ดหก มา ไหลรัวๆไป เอมา โอ้ไม่ไหลนะครับคนดูขอขึ้น bet สิบเลยแล้วกันนะครับคนดู ไปกันครับ bet สิบยังไงนะคนดู โอ้เอต่อจังหวะนี้นวมลงมาเลย สวยงามคนดู อุ้ยวายอย่างนี้ครับคนดู สวยงามไปดี มาอะไรต่อนะครับคนดู อุ้ยเจตัวถูกนะครับคนดู เจลงไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับคนดู อุ้ย แล้ว free game ตัวไหนอะอยากรู้อะคนดู โอ้โห ไปกันต่อครับคนดูอุ้ยตัวแพงเต็มหน้าไปทีโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกบาทครับคุณดู โอ้โหตัวนี้ตัวแพงสุดเลยนะครับคุณดู อยากรู้อะ free game มันมายังไงอะ มันจะเข้ายังไงอะคุณดู free game มันอยากรู้จริงๆอุ้ยแต่วายต่อนะครับ อุ้ย มาเรื่อยๆนะครับคุณดูอุ้ยวายลงอีกแล้วคุณดู สี่สิบบาทเอมา สวยงามโอ้โห เจ คิว โอ้โหเต็มหน้าไปทีคุณดูเท่าไหร่นะครับ โอ้นวมคุณดู อุ้ย โอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสามบาทเลยนะครับคุณดู เอาเรื่องจะจัดคุณดู ไปกันต่อครับคุณดูห้าพันแล้วนะครับ ขออีกสามไม้แล้วกันนะคุณดู สามไม้ยังไงถึงสามไม้หรือเปล่าครับคุณดู โอ้โหเอาเรื่องคุณดู โอ้ขอตัวแพง โอ้โหถังอะไร เอ้ยไม่ใช่ถัง สอบทราย แปดร้อยสี่ สามสิบสี่บาทครับคุณดู เอาเรื่องนะครับ มาไม้สุดท้ายแล้วนะครับคุณดู โอเคครับคุณดูวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน อี พี หน้านะครับคุณดู สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.